สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ผมมีไอเทมตัวใหม่มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันเป็น MPPT รุ่นหนึ่งนะครับ แต่มันมีความพิเศษตรงที่ว่านี่ ดูตรงนี้นะ Max PV Voltage 480 โวลต์นี่เป็น MPPT ระบบ High Volt นั่นเอง สามารถรับไฟจาก PV หรือว่าจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยได้สูงถึง 480 โวลต์เห็นไหม โดยปกติ MPPT ทั่วไปเราจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว มันจะรับได้แค่ประมาณ 150 โวลต์เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้มันมีมาแล้วไอเทมที่เราอยากได้มานานนะครับ มีคนถามผมมาเยอะมาก ตอนนี้ผมหาเจอแล้วนะ ก็เลยสั่งซื้อเองเลย สั่งซื้อมารีวิวให้ผู้ที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปวิดีโอตอนท้ายคลิป และสินค้าตัวนี้หลังจากที่ผมทำรีวิวเสร็จ เดี๋ยวจะปล่อยขายต่อด้วยในราคาพิเศษนะครับเผื่อคนสนใจนะเดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องกันนะครับ เรามาดูที่เขาไฮไลท์ไว้ก่อน เดี๋ยวคู่มือว่ากันอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นรุ่นที่มี Wi-Fi ขนาด 120 แอมป์เขาจะมีขายกันตั้งแต่รุ่นน่าจะ 30 แอมป์ 60 แอมป์แล้วก็ 120 แอมป์นะครับ เป็นแบบ High Volt ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่ไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว Max PV Voltage 480 โวลต์ รองรับระบบการชาร์จ 24 36 48 60 72 84 96 120 168 192 เยอะมากนะครับ เรียกได้ว่ารองรับระบบการชาร์จทุกรูปแบบเลยในระบบโซลาร์เซลล์ที่เราใช้กันอยู่ในบ้านเรานะครับ เป็นแบบ auto ด้วยนะครับ ในส่วนของเมนูการตั้งค่า เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนึง คลิปนี้เป็นการ preview unbox ดูค่าสเปคต่างๆ และก็จะทำอีกคลิปหนึ่งก็คือแกะดูไส้ในด้วย เดี๋ยวดูกันนะครับ มาดูสเปคด้านข้างกันก่อนนะครับ นี่เขาจะระบุไว้เลยก็ไม่มีอะไรมากนี่ก็ Max PV 480 โวลต์นะครับ Max Charge Current 120 แอมป์นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 120 แอมป์แล้วก็ Wi-Fi นะครับ ถ้าชาร์จระบบ 24 โวลต์ Power Max สูงสุดอยู่ที่ 2,880 วัตต์ ถ้าชาร์จระบบ 48 โวลต์ Power Max สูงสุดจะอยู่ที่ 5,760 วัตต์ ถ้าชาร์จระบบ 96 ก็ได้เป็นหมื่นวัตต์เลย หรือว่า 11 กิโลวัตต์เลยเห็นไหม ถ้าชาร์จระบบ192 โวลต์ ถ้าใครจะไปใช้กับพวกที่เป็นUPS High Volt ที่ใช้แบตหลาย ๆ ลูก ตัวนี้ก็รองรับการชาร์จเหมือนกันเห็นไหม ชาร์จได้จนถึงระบบ 192 โวลต์กันเลยทีเดียวเห็นไหม ถ้าชาร์จระบบ 192 โวลต์เนี่ยจะชาร์จกันที่ 23 กิโลวัตต์เลยเห็นไหม 23,000 วัตต์นะ สูงมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ คู่มือว่าเขาแจ้งอะไรมาเพิ่มอีกบ้างนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวพาดูไส้ในนะครับเดี๋ยวให้ดูไส้ในแน่นอนอันนี้ก็จะเป็น dimension ทั่วไปค่าความกว้างความยาวความสูงนะครับก็คือตามนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะนี่นะครับกว้างคูณยาวคูณสูงตามนี้เลย นะครับ ต่อมาก็จะมีคู่มือการ บอก ไดแกรมการต่อวงจรต่างๆแล้วก็เมนูการ setting ในส่วนเมนูการ setting เดี๋ยวผมต้องลองทดสอบใช้ดูก่อนนะครับว่ามัน setting อะไรได้บ้างแล้วก็ setting ยังไงนะครับคลิปนี้ก็ Unbox Preview และก็พาแกะดูไส้ในนะครับนี่หน้าจอก็น่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะ ก็เป็นข้อมูลที่เขาระบุมา นี่ก็สเปคที่บอกไปแล้วนะครับก็รองรับกันการชาร์จตั้งแต่ระบบ 24 ไปจนถึง 192 โวลต์เลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไร custom 9 ถึง 240 โวลต์อันนี้น่าจะเป็นการ ปรับแรงดันการชาร์จหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะข้อมูลตรงนี้นี่เขาก็จะมีรุ่นตั้งแต่0ถึง60นะครับแล้วก็0ถึง120ไม่แน่ใจรุ่น30 แอมป์40 แอมป์มีไหมนะแต่เท่าที่เห็นแน่ๆคือมีรุ่น60แล้วก็รุ่น120 แอมป์นะครับอ๋อในส่วนของราคาลืมแจ้งเลยราคาที่อยู่ใน Shopee นะตอนนี้นะครับตัวนี้120 แอมป์อยู่ประมาณ 5,000 นิดๆเท่านั้นเอง MPPT 120 แอมป์ 5,000 กว่าบาทนี่ถือว่าราคาถูกมากนะครับถ้าเป็น ค่ายอื่นที่เรารู้จักกันเนี่ยราคาอาจจะไปแตะระดับราคาหมื่นนะครับถ้าเป็นสเปค 120 แอมป์แบบนี้นะยิ่งเป็นไฮโวลต์ด้วยราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกแต่ตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีงบสูงมากเดี๋ยวผมจะพาดูรายวงจรด้านในว่าคุณภาพเป็นยังไงน่าใช้ไหมนะในส่วนของสเปคอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรละนี่อ๋อ DC output นี่ตรงนี้ก็สำคัญนะ DC output function 40 แอมป์ นะครับช่องนี้นี่เป็นโหลด DC output ช่องนี้เอาไว้ต่อโหลดที่เป็น DC ไม่แนะนำให้ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์นะตรงนี้เอาไว้ใช้สำหรับโหลด DC นะครับตรงนี้แบตเตอรี่อันนี้ก็ PV input ขั้ว terminal ค่อนข้างใหญ่นะครับดูดีแล้วก็มาตรฐาน ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ นะย้ำอีกทีตัวนี้นะครับมีอะไรอีกไหม ไม่มีย้ำอีกทีตัวนี้เป็นสินค้าที่ผมสั่งซื้อมาเองเพราะฉะนั้นแล้ว แกะดูไส้ในเอาแบบไม่ต้องเกรงใจไม่อวยนะครับดีว่าตามดีนะครับก็ถ้าห่วยก็ว่าตามห่วยเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันว่าลักษณะจะเป็นยังไงเปรียบเทียบราคาแล้วที่ 5,000 กว่าบาทเนี่ยในสเปค 120 แอมป์มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ทีนี้ผมก็แกะตัวเครื่องออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดูไส้ในกันว่าบอร์ดเนี่ยคุณภาพอยู่ระดับไหนน่าใช้ไหมนะครับ จากที่เห็นด้วยตาเบื้องต้นเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานและก็เหมาะสมกับราคานะครับ เรียกได้ว่าอาจจะเกินราคานิดหน่อยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถือว่าแปลกใจอยู่นะ มาดูกันรายละเอียดเล็กน้อยที่คนมองข้ามนะครับ นั่นก็คือ heatsink เห็นไหมหนาตึบเลยนี่นะครับ ถ้าเป็นเครื่องคุณภาพที่ค่อนข้างดีขึ้นมานะครับ heatsink จะค่อนข้างหนา ผมเคยเจอเครื่องหลายรุ่นที่เป็นเรียกได้ว่าทำมาล่อตาล่อใจขายกันถูกๆเทน้ำเทท่าเนี่ย heatsink บางมากนะครับ การระบายความร้อนก็จะไม่ดีนะครับ มีพัดลมตรงนี้อยู่ต่อหน้า heatsink เลย ก็ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ มาสู่รายละเอียดวงจร มีแกน boost ทั้งหมด 4 ชุด 4 แกนนะครับ แยกกันทำงานเป็นแบบระบบไฮโวลต์เส้นลวดก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มาก แต่จำนวน 4 แกนก็เรียกได้ว่ากระแสน่าจะเพียงพอแน่นอนนะครับ ย้ำอีกนิดนึง ตัวนี้เป็นวงจรระบบไฮโวลต์มันรองรับได้เป็น 480 โวลต์ อนุกรมได้ประมาณ 6-8 แผง ไม่เกิน 10 แผงนะครับ ตามแต่ VOC ของแผงนะ ให้ดูแผงของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเขาออกแบบมาเป็นระบบไฮโวลต์ก็ให้เราต่อไฮโวลต์นะครับ ไม่ใช่ว่าออกแบบเป็นไฮโวลต์แล้วก็ยังไปต่อแค่ 3 แผง 2 แผงอย่างเงี้ย มันอาจจะทำงานได้ แต่ว่ามันจะเค้นพลังค่อนข้างหนัก ถ้าต่อ low volt เขาออกแบบมาให้ใช้ไฮโวลต์เราก็ใช้แบบเราก็ต่อเข้าแบบไฮโวลต์นะครับ 300 ขึ้นไป 400 โวลต์อย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าใครจะใช้แค่ 2 แผง 3 แผงอนุกรมอย่างเงี้ย แนะนำให้ไปใช้อีกรุ่นที่เป็นระบบ low volt 150 โวลต์พวกนั้น ซึ่งนะครับที่ร้านก็จะมีรุ่น low volt จำหน่ายด้วยนะ เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของรายละเอียดวงจรกันจริงๆจังๆสักทีแม่โม้มาเยอะแล้วหาผู้ช่วยก่อนนี่นะครับแนบ ส่วนแรกนะครับชุดนี้เป็นระบบภาคจ่ายไฟนะครับนี่ชุดภาคจ่ายไฟแล้วก็หม้อแปลง gate drive ตัวนี้ไม่ใช่หม้อแปลง gate drive ตรงๆนะมันเป็นหม้อแปลงที่จ่ายไฟให้ gate drive gate drive จริงๆอยู่นี่นะครับใช้ระบบ opto เป็น gate drive เพราะว่าเป็นระบบ ไฮโวลต์หรือว่าแรงดันสูงมี opto ไว้แบบนี้เพื่อป้องกันในกรณีที่ IGBT หรือ MOSFET พวกนี้เกิดช็อตขึ้นมาถ้า MOSFET ช็อต opto ก็จะป้องกันไฟสูงย้อนเข้าสู่ชุด drive หรือชุด MCU ได้อันนี้เป็นการออกแบบที่ถั่วต้มหรือว่าถูกต้องที่สุดแล้วก็คือใส่ opto มานะครับ ไม่งั้นเนี่ยช็อตขึ้นมา MCU เดี้ยงแน่นอนถ้าไม่ใส่ opto ไว้นะครับชุดภาคจ่ายไฟก็ข้ามไปแล้วกันนะครับไม่ลงลึกนะนี่ก็เพียงพอนะครับหม้อแปลงภาคจ่ายไฟแบบนี้ เท่าที่ผมดูเบื้องต้นนะครับเอาแบบข้ามไปสรุปเลยดีไหม <laughs> เท่าที่ดูเบื้องต้นก็คือพวก IGBT MOSFET พวกเนี้ยก็ใช้เบอร์ทั่วไปซึ่งถ้ามันเสียมาเราก็สามารถเปลี่ยนได้ไม่ได้มีอะไร ที่เป็นอุปกรณ์พิเศษใดๆนะครับ MOSFET IGBT หาเทียบเบอร์หรือหาเบอร์เดิมเปลี่ยนได้ไม่ยากอุปกรณ์ชิป SMD ต่างๆพวกนี้ Opto Drive นี่เห็นไหม3120 เบอร์ทั่วไปหาได้ง่ายทั่วไปในไทยมีขายด้วยนะครับ ก็เป็นเกรดอะไหล่ทั่วไปที่ถ้ามันเสียมาก็น่าจะซ่อมได้ไม่ยากมากนักอันนี้สำคัญนะครับเครื่องบางรุ่น ที่เกรดดีๆสูงๆเนี่ยคุณภาพดีก็จริงแต่เป็นอะไหล่พิเศษเวลาเสียมาค่อนข้างซ่อมยากแต่อันเนี้ยเท่าที่ผมดูนะแบบไม่อวยเลยนะอันนี้คือไม่ได้อวยนะเพราะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะไม่อวยเลยก็คือถ้าเสียมาก็น่าจะซ่อมได้ไม่ยากมากนักนะครับ ในส่วนของที่อยากจะมีติบ้างนิดหน่อยก็เป็นเซ็นเซอร์กระแสนี่ อย่างที่บอกนะครับผมไม่ได้อวยนะนี่เซ็นเซอร์กระแสนี่ใช้ลักษณะแบบนี้ผมเรียกไม่ถูกนะเขาเรียกว่าอะไรผมจำชื่อมันไม่ได้เป็นเซ็นเซอร์กระแสแบบ IC แบบนี้นะครับซึ่ง ด้านในมันจะ ใช้อุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งมีเซ็นเซอร์ตัวตรวจจับกระแส built-in ด้านในแล้วก็มี Input Output คล้ายๆคล้ายๆตัว อะไรที่เป็นขดลวดวัดกระแสแต่เขาจะใช้แบบชิปนี่ใช้ชิปตัวนี้วัดกระแสนะครับข้ามจากนี่มานี่ตรวจจับกระแสจุดนี้ไอ้ตรงเนี้ย ตอนใช้งานมันก็ไม่ใช่ประเด็นแต่ถ้าเกิดช็อตขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยชอบเสียนะครับมันจะระเบิดไปเลยเซ็นเซอร์กระแสตรงเนี้ยซึ่งมันหาเปลี่ยนได้แหละแต่ว่าถ้าใช้ตัวใหญ่ๆมาเนี่ยมันจะดีกว่านี้ถ้าใช้เซ็นเซอร์กระแสแบบลักษณะแบบนี้ เนี่ยแบบตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยใช้ขดลวดแบบเนี้ยเวลาเครื่องช็อตอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าใช้แบบชิปแบบเนี้ยบางทีเคยเจอชิประเบิดไปเลย นะครับแต่แน่นอนทุกวันนี้นะครับต่อให้มันระเบิดมันก็หาเปลี่ยนได้ไม่ยากนะครับ เว็บ AliExpress จัดให้คุณได้ทุกอย่างนะครับมีขายนะนี่นั่นจะใช้ชิปวัดกระแสตัวเดียวกันหมดเลยนะครับทั้งหมด4แกนก็4จุดนะ1 2แล้วก็ชุดนู้น3 4นะครับ อันนี้ก็มีจุดที่ตีติงนิดหน่อยนะครับ โอเคนี่ด้านในตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับตรงนี้แหละนะครับวงจรเดียวกันมี2ชุดช่วยกันขับกำลังนั่นเองนะครับคาปาจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุด PV นะครับเพราะว่าเห็นสเปคแล้วสเปคคาปาเนี่ย500 โวลต์กันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นที่เขาระบุมา480เนี่ยก็ให้เราที่จริงมันต่อได้นะ480แต่ว่าก็ให้ไม่เกิน450แล้วกัน safe กันไว้หน่อยเหลือ gap กันไว้นิดนึงนะครับ รีเลย์นะครับไม่รู้ว่าใส่มาทำไมเยอะแยะมากมาย80แอมป์ตั้ง3ตัวนะครับไม่รู้ทำหน้าที่อะไรบ้างเดาว่าอาจจะ ขนานช่วยกันนะครับขนานช่วยกันรองรับกระแสเนื่องด้วยตัวนี้ 120 แอมป์กระแสค่อนข้างสูงน่าจะอย่างน้อยต้องมี2ตัวขนานกันแน่ๆอีกตัวก็ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรเพราะผมไม่ได้รื้อวงจรออกมา แต่ถ้าไม่แน่ก็อาจจะขนานกันทั้ง3ตัวเลยสำหรับรีเลย์นะครับ รื้อมามันถึงจะรู้นะ ด้านนี้ก็เป็น opto เหมือนกันนะครับลักษณะวงจรนะครับวงจรเนี่ยค่อนข้างที่จะ สมราคานะครับก็อาจจะเกินราคามาสักนิดหนึ่งด้วยอย่างที่บอกนะครับไม่ก้องแก๊งไม่ขี้ริ้วไม่ขี้เหร่เลยนะครับเพียงพอต่อการใช้งานนะครับในส่วนของความคงทนเนี่ยว่ากันอีกทีเนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าตลาดมาที่ผมเพิ่งเคยเห็นเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ก็ต้องลองกันดูอีกทีว่าจะทนทานแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นระบบ MCU Control ทุกอย่างนะครับคำนวณค่ากระแสต่างๆเป็นระบบ MPPT อันนี้ก็เป็นชิปไดต่างๆนะครับไม่รู้เอาไว้ตรวจสอบ ก็จะเป็นพวกค่ากระแสแล้วก็แรงดันแล้วก็ป้อนเข้า MCU อีกทีหนึ่งนะครับโอเคในส่วนของวงจรโดยรวมก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับพามาดูแค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ Unbox Preview แล้วก็พามาดูไส้ในส่วนของการ setting ต่างๆการใช้งานจริงแล้วมี ประสิทธิภาพดีไหมนะครับตั้งค่าง่ายไหมแล้วก็ setting ได้หลากหลายไหมอันนี้เดี๋ยวไปทดสอบใช้งานจริงๆเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งคลิปนี้ก็ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ